นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งกับรายการ
วันหยุดสุดฟิน วันนี้เราทั้งสองคนจะมาทำทริปกันอีกแล้วเรียกได้ว่าพาทุกคนไปจังหวัดที่ไกลมากๆ
อืม
หลังจากที่มีน้องชีเราไปไหนมากไม่ได้เนาะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปหนาวกัน นั่นก็คือจะไปทำทริป 3 วัน 2 คืน เขาค้อภูทับเบิกนั่นเองค่ะ
แล้วท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะรวบรวมค่าใช้จ่ายไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าที่พักแต่จะไม่รวมในส่วนของค่าเดินทางแล้วก็ของฝากนะครับเพราะแต่ละคนมาจากคนละที่
ใช่แล้ว แล้วทริปนี้จะสนุกแค่ไหนอย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย และถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สายรีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
จุดแรกของทริปนี้นะคะ ขอแวะพักรถพักคนด้วยค่ะ เพราะตลอดการเดินทางขึ้นมานะ บอกได้เลยว่า คดเคี้ยวมาก เวียนหัวไม่รู้แก่แล้วหรือว่าทางมันคดเคี้ยวกันแน่นะ ก็เลยมาแวะพักรถอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ Chattanooga เป็นร้านคาเฟ่นะ ที่อยู่บริเวณทางขึ้นเขาค้อนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้นอกจากมีคาเฟ่ให้เรานะ ได้นั่งจิบของอร่อยๆนะ เป็นเครื่องดื่มแล้วนะ ยังมีวิวบรรยากาศให้ดูอีกด้วยค่ะ ตอนนี้อาชิก็ไม่ไหวอีกแล้วไปๆเดี๋ยวมาม่าพาไปดูไปค่ะตามมาเลยไปนู่น นี่มีทะเลหมอกด้วยไปดูเปล่าไปวิ่งกันวิ่ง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 นี่ค่ะได้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็มีเครื่องดื่มร้อน 40 เย็น 50 แล้วก็ปั่นอีก60 บาท รวมถึงค่ะนี่เขามีอาหารขายนะ เป็นอาหารเบาๆเป็นข้าวต้ม เป็นไข่กระทะ ชุดอาหารเช้าขนมปังโรตีไข่ลวกนะ ราคาก็ตั้งแต่ 25 จนถึง 50 บาทเนาะ เดินมาตรงนี้ค่ะ เขาจะมีบรรยากาศตรงนี้ให้ดู มีวิว แล้วก็มีที่นั่งเนี่ยค่ะ เป็นโต๊ะแบบนี้เลย เป็นโต๊ะไม้ นะแต่จุดที่เป็นไฮไลท์ก็จะมี2โต๊ะเนาะระหว่างโต๊ะนี้ กับโต๊ะที่อยู่ฝั่งนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งพอเรามายืนจุดนี้นะบอกได้เลยว่าเห็นวิวแบบ ครึ่งหนึ่ง180 องศาสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปเช็คอินอ่ะสามารถมาถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้ได้ถือว่าบรรยากาศดีแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะสาก็มาอยู่ที่จุดพักรถเขาค้อนะคะนี่ฝั่งนี้เลยสามารถพักตรงนี้ได้นะมีบริการห้องน้ำด้วยสำหรับคนที่อยากกางเต็นท์ก็สามารถนี่กางเต็นท์ตรงนี้ได้แล้วฝั่งตรงข้ามนะคะ มีร้านอาหารเราแวะทานอาหารเช้ากันก่อนที่ครัวเมืองนนท์นะที่นี่เขาจะมีอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเอยนะโจ๊กหรือว่าข้าวต้มอย่างนี้รวมถึงมีน้ำปั่นด้วย ไปหิวข้าวแล้ว พาน้องอาชิไปกินข้าวก่อนจ้าไป ตอนนี้นะคะสาก็เข้ามานั่งภายในครัวเมืองนนท์เรียบร้อยแล้วก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วมาดูกันค่ะมีอะไรกันบ้างนี่จ้าเห็นไหมคะว่าคืออะไรก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะสาสั่งเป็นเส้นหมี่ภาษาชอบกินเส้นหมี่นะหมี่ต้มยำราคา40 บาทเท่านั้น ค่อนข้างเยอะนะดูดิ เส้นแล้วก็เนื้อของเขาเห็นไหมเขาจะมีหมูมีลูกชิ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนี่เห็นไหม ส่วนจานนี้นะคะก็คือข้าวผัดหมูนั่นเอง40 บาทเท่านั้นเยอะมากๆอีกเช่นกัน นี่ค่ะน้ำมะพร้าวนมสดนะคะแก้วละ30 บาทเท่านั้นอันนี้แบบปั่นนะจริงๆมีหลายน้ำมากๆเลยแต่เห็นน้ำมะพร้าวแล้วแบบสะดุดมากอยากกินน้ำมะพร้าว โหชามใหญ่มาก หอม ลงมือกินกันเลยจ้า กินไม่รอแล้วนะ ลูกเกาหัวเลยกินไม่รอแล้ว
ออกจากร้านข้าวเดินข้ามถนนมานิดเดียว ก็จะเจอจุดพักรถหมวดทางหลวงเขาค้อซึ่งตั้งอยู่บนถนนสาย 2285 ก่อนถึงแยกลื่นฤดีเขาค้อที่นี่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เพิ่งสร้างเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับและยังเป็นจุดพักรถมีลานกางเต็นท์ให้บริการฟรีพร้อมทั้งยังมีน้ำดื่มและห้องน้ำให้บริการฟรีอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ด้านบนยังมีลานกว้างสามารถมานั่งพักผ่อนชมวิวได้อีกด้วยและยังมีจุดชมวิว 180 องศา สามารถมาชมวิวพาโนรามาและดูทะเลหมอกตอนเช้า ถือว่าฟินสุดๆไปเลยนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะพามาเที่ยวนั่นก็คือจุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อนั่นเองครับซึ่งตั้งอยู่บนถนน 2196 ก่อนจะถึงไปรษณีย์เขาค้อโดยจุดชมวิวเขาค้อถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ใครมาเขาค้อก็ต้องมาเช็คอินและมาถ่ายรูปกัน โดยสามารถมาชมวิวพาโนรามา 180 องศาและทะเลหมอกได้ตั้งแต่เช้าตรู่ สามารถจอดรถและลงไปชมวิวได้แบบไกลมากๆฝั่งตรงข้ามก็มีร้านขายอาหารขนมของฝากและอื่นๆอีกมากมาย
ตอนนี้นะคะสากพาทุกคนมาอยู่ที่จุดกางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อเรียกได้ว่าเป็นจุดฮิตเลยที่ทุกคนเนี่ยอยากจะมากางเต็นท์เพื่อสัมผัสความหนาวเย็นกันวันนี้ค่ะมาแล้วดูสิคะข้างหลังสาเห็นไหม เต็นท์เยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆที่จอดรถแทบจะไม่พอจอดกันแล้วค่ะ นี่บางคนนะคะก็เช่าที่นี่ได้หรือบางคนน่ะก็สามารถเอาเต็นท์มากางเองได้นะคะ เดี๋ยวค่าบริการเดี๋ยวสาจะพาทุกคนไปดูค่ะอยู่ทางด้านนู้นตามมาเลย จุดที่สาวจะพาทุกคนมานะคะก็คือเป็นจุดลงทะเบียนเนาะมาสอบถามได้ว่าราคาเนี่ยห้องพักเท่าไหร่ค่าเช่าเต็นท์ยังไงอะไรอย่างนี้จุดนี้เลยนะรวมถึงตรงนี้ค่ะก็จะมีบริการพวกอาหารขนมนะขนมปังปิ้งอยู่ที่ชุดละ20 บาทไข่กระทะอยู่ที่40 บาทแถมยังมีหมูกระทะด้วยนะเมื่อกี้เห็นอยู่ชุดเล็ก199 บาทชุดใหญ่นะก็299มีพิซซ่าด้วยนะเขาจะมีเบอร์บอกไว้ให้เนาะแล้วก็คิดค่าส่ง20 บาทเท่านั้นซึ่งเมื่อกี้นะคะสาไปดูมาแล้ว ถ้าคนอ่ะอยากจะเช่าอ่ะบ้านพักเนี่ยเป็นหลังๆเลยนะ ราคาที่ 1,700 บาทพักได้ 6 คนนะ รวมถึงเต็นท์เช่าพร้อมเครื่องนอนสำหรับ 2 คนนะ ถ้ามาแบบพ่อแม่ลูกเงี้ยเขาก็อนุโลมให้ 3 คนได้ ราคาหลังละ 600 บาท รวมถึงถ้านำเต็นท์มาเอง ซึ่งสาเนี่ยนำเต็นท์มาเองนะ ก็จะเสียค่าเช่าพื้นที่อ่ะอยู่ที่ 80 บาทเท่านั้น ถือว่าโอเคเนาะ ห้องน้ำก็จะอยู่บริเวณตรงข้ามนะคะ นี่ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินเลย มีป้ายเขาบอกว่าพักเขาค้อ1คืน อายุยืน 1 ปี รีบๆนะคะใครอยากอายุยืนเนาะ แล้วก็ตื่นเช้ามา มาดูวิว มาดูทะเลหมอกตรงนี้ได้ค่ะ อ้ามลูกอ้าม ตอนนี้นะคะซักผ้าทุกๆคนแล้วพาน้องชิมากินข้าวกันค่ะ ซึ่งร้านนะคะก็จะเป็นเต็นท์อยู่นี่เลย หน้าไปรษณีย์เขาค้อเดินมาถึงเลยใกล้ๆ อาหารของเขานะคะ ก็จะมีข้าวไข่เจียวนะ ก็ราคาอยู่ที่ 20-30 บาท ก็คือใส่หมูก็จะเป็น 30 นั่นเองเนาะ แล้วก็พวกข้าวต้มหมูเห็ดหอมเอยนะ 40 บาท แล้วก็พวกต้มยำนี้ก็ 40 บาทเช่นกัน แล้วก็จะมีเป็นพวกกาแฟร้อนโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ย เครื่องดื่มซึ่งสาสั่งนมสดร้อนมานะ 20 บาท ต้มยำ 40 แล้วก็ข้าวไข่เจียวให้น้องอาชิ 30 บาทค่ะ ตอนนี้น้องอาชิกำลังกินเลย ต้องรีบป้อนก่อนเดี๋ยวน้องไม่กิน <laughs> มามัมมัมลูกมัมมัมอ้ามลูก <laughs> บอกเต็มปากอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เต็มปากเหรอ ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคนมาเยอะมาก
อืม
จริงๆตั้งแต่เรามาถึงสักประมาณ9โมงกว่าๆ10โมงเนาะ ก็เริ่มจะเต็ม ตอนนี้เรียกว่าอัดแน่นเลยดีกว่า
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์หรือว่ารถนะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยเมื่อกี้จะไปเข้าห้องน้ำ
อืม
คนเยอะมาก คือคนรออาบน้ำตั้งแต่ประมาณสัก2โมง <laughs> คือคนกลัวหนาวเราเข้าใจแล้วเนาะ
มันหนาวไงมันเย็นมันเย็น
ใช่ใช่ คืออย่างว่าแหละ ก็เรียกว่าห้องน้ำมันก็มีจำกัด แล้วคนก็ปริมาณเยอะเนาะ แต่ไม่เป็นไร นอกจากจะมีจุดห้องน้ำที่เป็นของไปรษณีย์แล้วเนาะ มันยังมี
อ่าใช่แล้วยังมีของเอกชนก็คืออยู่หน้าไปรษณีย์ที่เนี่ยเขามีบริการน้ำอุ่นด้วยคือของไปรษณีย์ไม่มีน้ำอุ่นนะจะเป็นน้ำเย็นอย่างเดียวที่เนี่ยจะมีน้ำอุ่นก็คือ20
ใช่น้ำเย็น
บาท แล้วก็จะมีเข้าห้องน้ำ 10 บาทอืม
ห้องน้ำ เพิ่มไป 10 บาท แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องอาหารนะ อาหารจริงก็อย่างที่บอกมันมีหลายจุดมากๆ อาหารตามสั่ง หมูกระทะเอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รวมถึงพวกที่เขาเรียกว่า พิซซ่า
อืม
คือก็แปลกใจเหมือนกันเว้ยมันมีพิซซ่ามากินวันนี้ด้วย จริงๆตอนแรกเราก็อยากสั่งนะ แต่พอไปเทียบราคาไปเทียบราคามาเรารู้สึกว่าเอ้ยหมูกระทะดีกว่าเปล่า เพราะว่า
อีกนิดนึงนะ
อีกนิดนึงก็ได้หมูกระทะแล้ว และที่สำคัญเรามาในบรรยากาศที่แบบมันเย็นอะเราควรจะกินอะไรร้อนๆเป่าหน่อย
อ่า ร้อนๆหน่อย
บางคน
อุ่น
ใช่ บางคนเขาก็อยากจะทำอาหารกันเอง จริงๆอะปกติเราก็ชอบทำกันเองแหละ แต่ด้วยความว่าพอมีน้องชีปุ๊บซนมากอะตั้งแต่มา คือยังไม่หยุดวิ่ง นอกจากหลับอย่างเดียว วันนี้เลยตัดสินใจกันเนาะหมูกระทะดีกว่า
ๆอืม
เราก็เลยสั่งมาผลสุดท้ายทำไมรู้ไหมพอสั่งปุ๊บมีหลายเจ้า
ใช่ มีหลายเจ้า
ส่ง <laughs> มันส่งเป็นเอกสารแบบใบเล็กๆให้เนาะ
ก็ลองเลือกดูมันจะมีหลายแบบหลายราคาด้วยมีเล็กกลางใหญ่อะไรอย่างงี้ก็ลองดูว่าใครจะสั่งชุดไหน
อ๋อใช่ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ร้านอาหารที่เรากินตอนกลางวันนะคะเขาก็จะเปิดตั้งแต่6โมงไปจนถึง2ทุ่มเลยบริการก็จะมีหลายอย่างเหมือนกันเนาะเป็นพวกข้าวก็เป็นข้าวไข่เจียวกินง่ายๆ
อืม ข้าวไข่เจียวก๋วยเตี๋ยว
หรือเป็นข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้
อาหารเช้าพวกไข่ลวกอะไรพวกนี้
ใช่ เออจริงๆแล้วก็จะมีในส่วนของด้านล่างด้วย
ด้านล่างก็จะมีค่อนข้างเยอะจะเป็นร้านขายของสด
อืม อา
พวกร้านสะดวกซื้อ
อ๋อที่เขาแบบปิ้งเองก็ไปซื้อของสดที่นี่ได้
ก็ไปซื้อมาเนี่ยหมูหมากาไก่
หมาเลยเหรอเฮ้ยปิ้งหมาเลยเหรอ เอาหมูไก่ปลาอะไรได้ไหม
ซึ่งร้านสะดวกซื้อขายของสดเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ตี 5
อืม
ปิดประมาณ 3-4 ทุ่ม
อืม
ประมาณนั้นก็ลองไปเลือกซื้อดูเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราสั่งอะไรมากินกัน
ตอนนี้นะคะต้องเปลี่ยนแผนกันนิดนึงบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเย็นๆน่าจะต้องได้กินอะไรแล้วตอนนี้นะบอกเลยว่าประมาณ6 โมงกว่า จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคือตั้งใจนะว่าอยากจะกินหมูกระทะสั่งไปเจ้าแรกเนาะตั้งแต่4 โมง เขาบอกว่าเริ่มส่ง5 โมงครึ่งแล้วเขาไม่แจ้งเราเราก็เลยต้อง cancel ไปนะพอเจ้าที่2เราก็เลยสั่งเลยพอสั่งเสร็จปุ๊บเหมือนกันค่ะบอกส่งเลย ลากยาวไปจน6 โมงแล้วก็ยังไม่มาส่งฉะนั้นเปลี่ยนแผนค่ะเราก็เลยเดินลงมาค่ะจากตรงเขาเรียกว่าตรงข้ามแล้วกันไปรษณีย์เขาค้อเดินข้ามถนนมานิดเดียวจริงๆอ่ะมันมีหลายร้านมากๆแล้วแต่เลยนะคะแต่สาเลือกที่จะนั่งร้านเป็นร้านหัวมุมแล้วกันเนาะเห็นร้านแรกเลยเขาจะมีอาหารตามสั่งรวมถึงมีอาหารอีสานด้วยปิ้งย่างมีเป็นพวกแบบลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกปิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพวกกาแฟโบราณทุกอย่างมีก็ถือว่าครบเนาะแต่ก็เลยเลือกร้านนี้เดี๋ยวสาจะสั่งอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตำไทยไข่เค็มจานละ50 บาท ลาบหมูใส่ตับจานละ60 บาท น้ำตกหมูจานละ60 บาท และนี่ก็คืออาหารที่สาเลือกมาในวันนี้จัดอาหารอีสานกันเลยซึ่งร้านนี้นะคะก็เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลาตี 5ยาวไปเลยจนถึง2 ทุ่มเลยค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วลงมือกินกันเลย แซ่บหลายแซ่บหลายโอ้ฉันอยากกิน ไม่ได้ลูกมันแซ่บมาก
ที่ท่อง ABC ให้เดย์ ฟัง
A B C I J K
D D
D E
E
F G H I J K L M N O P
Q
Q O P
R
R
S
S T U V W X
X ไปไหนอะ X
X Z.
เก่งมากปรบมือดิ